สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจิปาวตีคุณมีนะคะ ชื่อเล่นชื่อคุกกี้ค่ะ จบด้วยวุฒิ GED ค่ะ หนูติดวิทยาลัยแพทยศาสตร์ค่ะ โรงพยาบาลนพรัตน์ค่ะ ก็รู้สึกเหมือนฝันเลยค่ะ ตอนที่แบบเปิดดูผลก็ตกใจมากว่าติดได้ไง แล้วก็มาเรียนที่นี่นะคะ ได้เจอเพื่อนใหม่มาจากโรงเรียนต่างๆ ด้วย ในคอร์สหนูคือมีอยู่ห้าคน แล้วหนูก็ยังสนิทกันอยู่ค่ะ แล้วทุกคนก็ติดกันหลายคนด้วย หนูเรียนคอร์สสดค่ะ คอร์สสดหนึ่งเดือนค่ะ หนูรู้จักผ่านในอินเทอร์เน็ตค่ะ Facebook แล้วก็ Twitter เห็นรีวิวต่างๆใน YouTube แล้วก็มีรุ่นพี่ที่โรงเรียนเคยมาเรียนด้วย หนูเห็นเขาในคลิป แล้วก็พอมา train สัมภาษณ์เนี่ย พี่ๆเขาก็ช่วยเต็มที่ในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ช่วยปรับช่วยจูนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามีมีประโยชน์มาก ๆ แล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับหนูในตอนไปสอบจริงด้วยค่ะ ก็พอเลือกเส้นทางที่เราจะเดินได้ หรือพอเราตัดสินใจที่เราจะทำได้ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ แบบเอาให้ไปให้สุด แล้วก็ถึงผลออกมาจะเป็นยังไงก็ไม่ว่าจะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จ ถ้าสำเร็จก็เราจะคุ้มค่าที่เราเสียไปกับมัน ทั้งเวลาทั้งเงินต่างๆ แต่ถ้าไม่สำเร็จก็ให้เวลาเสียใจแป๊บเดียวค่ะ หลังจากนั้นก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะ ต้องสู้ๆ
รู้สึกว่าประทับใจวิชาไหนมากที่สุด
ชีวะค่ะ
ทำไมเอ่ย
เพราะว่าหนูอะรู้สึกว่าชีวะที่เนี่ยคือสอนลึก แล้วก็พอหนูไปสอบรอบแรกมาก่อนค่ะ รอบแรกคือรอบเดือนพฤศจิกา ตอนไปทำอ่ะ คือเจอชีวะแล้วแบบทำไม่ได้เลย เจอแต่ศัพท์อะไรไม่รู้ แต่พอรอบสองหนูมาเรียนที่นี่ก่อนไปสอบ แล้วพอไปเจอศัพท์ก็คือมันคุ้นมาก ถึงแบบอย่างข้อที่จำไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ศัพท์มันคุ้นมากแล้วมันเดาได้ค่ะ พอแบบพอตอบได้